สวัสดีจ้า มือนี้เนาะจ้าเซลก้อยอ่าพามาเบิงรถเกียวเนาะจ้า หรือว่ารถรุ่นใหม่อ่ารุ่น หกสิบสองเนาะจ้า มาใหม่เนาะจ้าของคูโบต้าบ้านดุงเฮาจ้าเสาร์วันที่สิบห้ามกราเนาะจ้า เดี๋ยวเฮาไปเบิงกันเลยแต่ละรุ่นราคาจักบาทโปรโมชั่นแบบใดเนาะจ้า ตามไปเบิงจ้า เดี๋ยวเฮามาเบิงกันจ้า รถรุ่นแรกนะจ้า คันแรกนี่เป็น DC เจ็ดสิบ จ้า DC เจ็ดสิบ G พัดจ้า เติมน้ำมัน บี ยี่สิบ ได้ รถคันนี้ราคาหนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเนาะจ้า ลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่ดาวเริ่มต้นได้ตั้งแต่ สิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปได้เนาะจ้า ส่วนลูกค้าอ่าลูกค้าเก่า สิบเปอร์เซ็นต์นี่คือรับรถต่ำสุดอยู่ที่อ่า สองหมื่นบาทได้เลยจ้า <laughs> ลูกค้าเกรด A นะจ้า ลูกค้าเก่ารับรถที่ สองหมื่น บาทได้ผ่อนนานห้าปีเนาะจ้าค่างวดกสิตกปีละ สองแสนห้าหมื่นสองพัน จ้ามีงวดย่อยเดือนละ สองพันเนาะจ้า อ่างวดงวดน้อยบ่แม่นเดือนละ สองพันเนาะจ้างวดน้อยรถเกี่ยวนี่จะตกเดือนละ สามพัน บาทเนาะจ้าก็จะเป็นรุ่นนี้จ้าอ่าค่างวดรายปีปีละ สองแสนห้าหมื่นสองพัน บาทจ้าแล้วก็มีงวดย่อยทุกเดือนเดือนละ สามพัน บาทจ้าผ่อนนาน ห้า ปีจ้าอันนี้ก็จะเป็นรถรุ่น DC เจ็ดสิบ เนาะจ้า DC เจ็ดสิบ G พัดจ้ามีหลายคันเนาะจ้ารถรุ่นนี้ จ้าลูกค้าท่านใดลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่ก็ดาวตั้งแต่ อ่าลูกค้าใหม่เนี่ยเฮาสิเริ่มดาวตั้งแต่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปเนาะจ้าลูกค้าใหม่ก็สิรับรถอยู่ประมาณ สองแสนเจ็ดหมื่น จ้างวดจะตกปีละ หนึ่งแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาทเด้อจ้า หนึ่งแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาทนี่คือรับรถที่ สองแสนเจ็ดหมื่น เด้อจ้าลูกค้าใหม่เริ่มต้นที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์เด้อจ้า ลูกค้าเก่ากะ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะจ้า แม่นจ้าลูกค้าท่านใดสงสัยเนาะจ้ากะติดต่อสอบถามกันเข้ามาหาเซลก้อย <laughs> เดี๋ยวจะพาเช็คเกรดเนาะจ้าอยากรู้ลูกค้าเนาะเดี๋ยวเฮามาเบิ่ง อ่ารุ่นต่อมาจ้าเป็น DC หนึ่งร้อยห้าเนาะจ้า DC หนึ่งร้อยห้า X จ้าจะเป็นรุ่นใหญ่ขึ้นมาจ้า อ่ารถเกี่ยวเฮาตอนนี้ก็จะมี DC อ่าหนึ่งร้อยห้า DC เก้าสิบสาม DC เจ็ดสิบเนาะจ้าที่อยู่ร้านตอนนี้เฮาก็จะมีสองรุ่นเนาะเก้าสิบสามกำลังตามมา จ้ามีเด้อจ้ามีทุกรุ่นเลยลูกค้าท่านใดสนใจเนาะจ้ากะติดต่อสอบถามกันเข้ามาจ้ารถรุ่นนี้ DC หนึ่งร้อยห้าจ้า DC หนึ่งร้อยห้าราคาสดจะตกอยู่ที่หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นจ้าลูกค้าเก่ารับรถได้ที่อ่า ห้าหมื่นบาท ห้าหมื่นบาทจ้าลูกค้าเก่าจ้าลูกค้าเก่าเกรด A เนาะค่างวดก็ตก สามแสนเจ็ดหมื่นสี่พันห้าร้อยห้าสิบ บาทจ้า อันนี้คือ อ่าลูกค้าเก่าเนาะจ้าหา X เนาะจ้าราคาสดอยู่ที่หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นบาทจ้าลูกค้าเก่าเกรด A รับรถที่ห้าหมื่นจ้ารอบปีนี้สิตกอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นสี่พันห้าร้อยห้าสิบบาทเด้อจ้ามีงวดน้อยเดือนละ สามพันจ้ารถเกี่ยวเนาะ จ้าผ่อนนานห้าปีจ้าลูกค้าเก่าไม่ต้องมีคนค้ำเลยเด้อจ้าส่วนลูกค้าไม่ดาวที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ จ้า สามสิบเปอร์เซ็นต์ รับรถที่ สามแสนแปดหมื่น จ้ารุ่นนี้ ดี ซี หนึ่งร้อยห้า สามแสนแปดหมื่น ค่างวดจะตกปีละ สองแสนเก้าหมื่น จ้า สองแสนเก้าหมื่น มีงวดย่อยคือกันนะจ้าเดือนละ สามพัน อันนี้จะเป็นรอบๆขั้นของอ่า ดี ซี หนึ่งร้อยห้าเนาะจ้า แม่นจ้าลูกค้าเก่าดาว สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะจ้าเดี๋ยวค่อยสอบถามกันเข้ามาเนาะจ้ารายละเอียดจ้า อันนี้คือ อ่าคร่าวๆเนาะจ้าของรถหนึ่งร้อยห้า เอ็กซ์ เนาะจ้า จ้าอันนี้จะเป็นหนึ่งร้อยห้า เอ็กซ์ จ้า กับ ดี ซี เจ็ดสิบ เนาะจ้าสนใจรุ่นใดกะติดต่อสอบถามกันเข้ามาเด้อจ้า ส่วนลูกค้าสนใจเป็น ดี ซี เก้าสิบสาม กะตกราคาที่ หนึ่งล้านสี่แสนหนึ่งหมื่น บาทเนาะจ้า รับรถก็ลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่ก็ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะจ้า จ้าสำหรับรถ ดี ซี เก้าสิบสาม กะมีเข้ามาคือกันนะจ้าสอบถามกันเข้ามาได้จ้ามีทุกรุ่นจ้าแต่ตอนนี้เฮามีตัวอย่างคือเจ็ดสิบกับหนึ่งร้อยห้าจ้า มีหลายคันจ้า เป็นสิบสิบคันเลยอุ่นใจได้เลยรถเกี่ยวปีนี้โปรโมชั่นช่วงนี้กะพิเศษสุดๆเนาะจ้ากะสามารถซอยเหลือเงินดาวสูงสุดที่หนึ่งแสนบาทได้เลยจ้า <laughs> รับรถไม่ถึงแสนเนาะลูกค้าเก่าจ้าผู้ใดอยากเป็นลูกค้าเก่าก็ซื้อรถไถไปก่อนนะจ้า <laughs> ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้จ้า บ่ว่าจะเป็นรถเกี่ยว รถไถเนาะจ้าหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆเนาะจ้ามีครบจ้าติดต่อกันเข้ามาเนาะจ้าเดี๋ยวก้อยพาไปเบิ่งอ่ารถไถรุ่นใหม่เนาะจ้า เอ็ม ยู หกสอง ไปดูกันเลยจ้า ยู หกสอง จ้า รับรถต่ำ สุด
S D J.
จ้าสองหมื่นสามหมื่นแล้วแต่เนาะจ้าลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่สอบถามกันมาได้เนาะจ้า อันนี้คือ เอ็ม ยู หกสอง จ้า เอ็ม ยู หกสอง จ้ารถสวยจ้าสวยมากอุปกรณ์สามอย่างได้เลยใบมีดผานบุกผานพวนโรตารี่นะจ้าเลือกเข้าไปได้นะจ้า อันนี้คือ เอ็ม ยู หกสอง จ้า
You can get some.
ลูกค้าเก่าอ่ารับรถไปเลยจ้าสองหมื่นบาทจ้า ส่วนลูกค้าใหม่ก็อยู่ประมาณห้าหกหมื่นนี่แหละจ้า สอบถามกันเข้ามาได้เด้อจ้าค่างวดผ่อนนานได้เจ็ดปีจ้า เอ็ม ยู หกสองสี่ศูนย์จ้า
Sorry ass D J.
รถใหม่ล่าสุดของคูโบต้าเนาะจ้า รถเกี่ยวอ่าเหมาะกับงานไร่จ้า ลงนาก็ได้คือกันจ้า คล้ายๆหกสิบแรงจ้าพัฒนาขึ้นมาใหม่จ้า สวยงามมากจ้ารถสวยจ้า เอ็ม ยู หกสองจ้า ลูกค้าท่านใดสนใจรถใหม่ ล่าสุดนะจ้าติดต่อสอบถามกันเข้ามาเด้อจ้า
You can get some.
ยินดีให้บริการจ้า ขอบคุณจ้า เอ็ม ยู หกสอง จ้า มื้อนี้เนาะจ้า เซลก้อยกับพาเบิงรถแล้วเนาะจ้า รถเกี่ยว ดี ซี เจ็ดสิบ ดี ซี ร้อยห้าเนาะจ้า ดี ซี เก้าสามกับมีคือกันจ้า แล้วก็เฮากับพาเบิงรถใหม่ล่าสุดของรถรุ่น เอ็ม หกสอง เนาะจ้า มาใหม่ รับรถที่ สองหมื่น ได้ลูกค้าเก่าจ้า อ่า ลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่เนาะจ้า สอบถามรายละเอียดเข้ามาหาเซลก้อยได้จ้า เบอร์โทรก้อยจ้า ศูนย์เก้าแปด สองศูนย์ห้า เจ็ดสามห้าห้า จ้า ไอ ดี ไลน์ ศูนย์เก้าแปด ศูนย์สามแปด สามหกห้าหนึ่ง จ้า ฝากกดไลค์กดแชร์นะจ้า ฝากติดตามกันหลายๆเด้อจ้า ขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย